จะเอาเงินที่ปุ้ญ่เป็นมอมให้้เพมเจ้าลงไปซื้อเบึงซื้อบึงเครื่องว่ามันชีได้อย่างไ้อย่างได้แม่เนาะแม่จังคอยบริหารไปว่ามันชีได้ซ้ำไหรพอเฮากระบุบ่ได้ได้เพิ่นกระทามอยะงบประมาณเท่านั้นเท่านี้มันทีพอโบช้ำนั้นช้ำนี่นะแต่อายก็ให้คำโตเพิ่นบ่ได้ก็มีจ่ว่าซ้ำนี่ไป่กนเด็ดพังเบิงหรือว่าจะมีผู้อื่นอยากจะเพิ่มเติมเข้ามาแด้ก็เอากระับบุได้อนั้น เคาายกันว่าต้องบดทรายทรายเห็นไะห <c oughs> มีแต่ว่าไปซื้อไปซื้อเบื้งก้อนว่ามันขาดเรืออียังกะเบิ้งในหันแหละมันบุพเพยังไดเนาะแม่ต้องลองเบิ้งเนาะนเป็นอะไรลองวีดีใจอยู่บ่ได้ทีไดอันลองเห็เหเหดลองเบิง้งดีใจดีใจอยู่นเนาะคือว่าขายเครื่องเจ้าขายยังจะตาเกาว่าขายเครื่องมังได้ดิขายยังขายมังได้ขายเสื้อบ่เออไปสร้างเสื้อน้อเข้าบ่แม่น ขา <ừ> เสือ้อขายชูงเพื่อกรได้ขายไอีได้เลยสบายดีสบายดีน้องกบไม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนน้องพียงเนาะกระชมมองชุบบอลวาสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกทีหนึ่งผมขอส่งยูทูบของกอบยิงใจใจกันร้อยเพียงเนาะีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยเพิ่มเติมก็อยู่ทางบ้านทางเือนของน้องถวยทอง มาเบรดเนาะหลังจากบ่ได้เขา้ามาอสองมือเนาะพี่น้องเนาะอยู่เวียงบ่ได้มาเบรดให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งได้ชมน้ำกันอ่าการเฮ็ดเรียอเฮ็ดงานของเพิ่นก็นยังบ่อยากอันนั้นปัญหาแห้พี่น้องเนาะเพราะว่าน้องๆพักอนไปอสองมือแหละพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมาเบรดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิง้งการเฮ็ดเรียอคือว่านั่นนี่ในบ้านนี้พี่น้องเห็นเนาะเพื่า การสะนอนพี่น้องเนาะการบกอ่าการสะการบกนี่ก็คือว่านั่นแหละพี่น้องเลยแอคเล้วเลยเนาะทางในพี่น้องเนาะยังเดือห้องตัวนั้นโมฮุมว่ามือนี่สีเดียวดิสีเดียวคือสีเดียวพี่น้องเนาะมันออกมาออกกันยานไปเบ้ออกไปนี่นี่กว่าโมเมนต์ เจ้าของนกล้าเขาเลยพี่น้องไอมันห่อนมันจะอยากมานอนอยู่นี่ตลอดนะพี่น้องทีนี้ก็ได้ฟ้าหนึ่งพี่น้องเนาะมื่อนี้อ่าห้องนี้พี่น้องยังอยู่สามล้านบบบนี้เนาะยังอยู่สามฟ้าแต่จะหน่าจะเป็นมื่ออื่นพุ่นอะคาร์ซีเดลก็ไรพี่น้องเนาะทางในพี่น้องเอยี่น้องพูนเพ็รเป็นมื่ออื่นฮ่าฮุบปุ่นฮุบพี่ฮะนะเครื่อง ก่อสร้างหรือว่าอุปกรณ์นอกพี่นเนาะเมื่อวานนี่กับเบิง้งเบิ้งดินนะกับเบิ้งจากสถาน,านาการณ์ดินนี่กับฝนตกพี่น้องฝนตกแห้งกว่าทางบ้านเฮาอยู่พี่เนาะฝนกระสิตกแห้งกว่าทางบ้านเฮาอนทั้งอันบโบวี้ยังโบได้ข่ามาแล้วก็มาครับเด็ให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีในเบิ้องในชมนลมกันพี่น้องเนาะอยู่ในขั้นตอนอันกำลังดำเนินการอ่า โบกพี่น้องเนาะโบกนั่นแหละพี่น้องเดือนเพื่อสิแล้วแต่ละรังนี่โอ้มันบ่แม่นของง่ายพี่น้องเนาะดทั้งอันนี้บาดงนนอกนีก่สิโดนมือพี่น้องมันสูงนะบาดนี้เนาะเพื่อลงไปตีนมันี อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะเพราะว่าทางน้องๆพักอ่าช่วงบ่ายเนาะพักกินข้าวพี่น้องกันเนาะเพิ่นพักกินข้าวแล้วการขอเรียนเข้ามาอัปเดตเพราะว่าน้องสิโรเวลาบ่ได้พี่น้องมันค่ํามันยังะนะมันค่ํามันยังก็สิเสียเวลาเฮาเลียก็เ,กยเดินทางกลับเพราะว่าเฮาเข้ามาอัปเดตทางบ้านงเรียนของน้องดาวอ่าในการสร้างผู้เทีนเวียกที่ผู้ใหญ่มอบหมายมมมให้ทั้ง หมูเวียงเป็นนันสะพานบุญนี้นอะเพียงเนาะไอ้ทา mm. งไดก็เบิ่งชมลุ้กัน,น,กนพี่นอนเอฟซีเนาะออกไป FC, mm. <Okay. S 2> เพ็่นกินเข่าวะ,นะเนาะเลิกกินเขา่า <c oughs> <c oughs> Ờ mấy nhánh cá tô cứ cuộn luôn bạn này Hê <laughs> ờ, <laughs> <laughs> ờ Kinh khẩu không nhắn Đâu nhắn xịt Ờ căn bựng nó Ờ Ờ Ở đây, ở đây Ai kinh là năm vừa nông đào mới kinh Trái sợ bài bớt à? bộ mới kinh ờ, đây chả? <laughs> มาตัดสต้์นตรงทำไปเออคนต้องทำมาตาสะตอืมมันยังแจกกแจกๆอยู <h <h ่นนุกอ๋นุกน้อยอืมหอนดีเนาะอื bột đây phá nưng mày nè, à, còn rãnh nhăng bột gì bột, bột bây một thử này, đi bao, thử mua kim tý, phòn chào kim con, um, um um, thay bôi tham เออเหมืนเสียนํำบงลายเพื่อระจักเมื่อวานเฮ้้เ้ฝนตกแห้งเดือบนอทางงี้เนาะกว่าน้ำจนอ่างเก้าไปก็เต็มเมื่อนั่นฮาก็มามือนี่บอกฮาก็เดิกมามามือนี่เลย Ơ... một mẹ như không? đấy, bình khởi nó, Chết nè, già đây Bộ mặt tươm bỏ, Dân vào mặt tươm rồi, dạ Nếu mà tươm này thói Thì mình là một con bộ mặt tươm này Khi nào ngay phần kinh khắp

มันยังเมียนนะมันไดงยินเสียงนกบุญมาบ่นกเจ้าบอบุญมานกไผ่สะนกอลกนกอันอยู่น้ำพูอนบอเออน้ำจนอ่างิดองไเนาะ ตกแฮงเจ็บทางนี้เมืวานทางบ้านเฮาตกอยู่ห่างบ่แฮงฟ้าตะฝ่าดังแล้วบัดนี้เสียงเอยพุึ้งมาเลยเป็นแบบบ่แสนเมื่อวานนีท้ปิดไว้ก่อนปิดหมดเครื่องวินไปก่อนอันตรายพี่น้องเนาะอคึมๆมาพี่น้องเนาะปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย่ฮ้อนแฮงพอนั่งอยู่ตกลงเฮือนนั่ง่และพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าผู้เจ้าเพิ่นไปใช้มน ซีเมนต์ล่างเฮืน้นล่างพื้นชักเครื่องชักง้งนี่นอกีะน้องลงลงไปเอากล้วยบ่อืมอืมเถฝนตกอยู่ด้นี่ยังข,ขึ้นไงไี่พี่มานั่งใกล้กันพี่มีเรื่องคิดทมนี่ <laughs> สบายดีพี่ซี่กันเถอะนะสบายดีเนอะเอพี่น้องเนาะเออคนหลายเดี๋ยวว่างานดอกเมื่อวานไม่หลา,ลายเดิมเนาะเล<ด>ยเออาากันอยู่หันเลยแบบบ่ได้นั่นเลยเนาะเล<ด>ยเป็นเคยเพื่อนนี่ต้องจนเท่าแล้วท่าทั่วบ่แม,เ<อ>ม่นเนะาะเออสีวงได้กันได้หรโอ้เพื่อครัวหัวมวยเพื่อนนี้อ,อ,อ่อืม เราทำเป็นเคยอยู่ใกล้เลยเ,เป็นคนแบบคนจัดงานกับจัดงานอยู่เพื่อนทุนเจน้าเนาะมีลำบงมายัางคักนี้ยดยป้ามายังอะไรนี่ฮึงมาพี่น้องเลยเนา <c oughs> ะอดควบเก้าห่างย่านอยู่ได้เห็นเขาแชะกันเมื่อวานนี่ปิดหมดเครื่องบินไม่เด้กโทรศัพท์นะเห็นเขาแชะกันเมื่อวานนี่กว่าย่านเนี่มาผ้าพา้พา,ายังจนะไล่เลยปะ จ,จ็กที่เมนบ้านได้เขาบอบอกบ้านเนะาะจ็คเขาเอเห็นได้ยินแต่เขาลุงว่าเห,ห็นเขาเชื่อรายอยู่เลยฝนตกมยยนนไม่อยู่อั้นจะร้ายฝนเบาอยู่เมนแต่ว่านั่นเป็นวัดบอกกิ้กี้อยูสามฝ<ค>นย่ <c oughs> อเข่าย่อน้ำได้เวลาฝนตกตอนอันย่อเข่าได้บอกกาลังกาลังสุลมุนเดียนะเออ ช, bye, ช่วงบายบายเนาะช่วงบายบายชานี่ไปจังเนาะนวันมันหดขวดกวเก่าได้มันอยางมาพอดีมันตวบวแห้งพอดีลิ้นใหญ่ๆนะอืมฮึมฮึววมันนี้เฮาแบบเห็นจะภาพแนยกะว่าแม่นเท่าไหรพอดีอยู่ยกระอบอนเน,น,ะนาะเอ่อพอกินกันอยู่บนเนี่ยอยู่ในกินกันก <laughs> คนหลายดิแม่คนหลาย มันงัวกะข้าามะม่วงกับตัวเขาเป็นไงกัได้ขึงมานั่งเพียงเนาะข่าเดืองเลยเลยสิถามเมืองทางกันนอกๆอคือว่าอันอยากขายเพลย์ขายยังบมนองบีฮะคือเห็นฮะเห็ดเป็นอยู่บ่าไง เห็ดโบเบนไงเฮียนน้องเบิงอ่ะแน่นเะหาสูตรน้ำกระเจาูเคยเห็ดอ่ะแน่น้ำบ้านมีห่านเพอโบยูบานมีอยู่โอ้ยรับเล็กนี่เพิ่นแช่ขึ้นประมาณเท่าไรให้เดลองทานมั้ยนะค่ะกันตอนแรกนี้ยังเงา อย่าเก็ตไอ้ที่เจ้ามาได้ลองกันเสิร์ชเบิ้องในอันยูทูบยูทูปในอันกูเกิลบอกว่าว่านั้นเออมีแต่ว่าเฮียนผู้เท็ดนน้ำปั่นไปก่อนนะชื่อบอกเออเป็นแต่กินอยู่บ่อน้ำปั่นเท็ดแต่ละเถื่อนะแต่ไม่นชิมมั้งโอ้ยกว่อย่างไม่ได้ชิมมึงที่มือชิมเจ้าจะเถื่อเด้อน้ำปั่นนี่ปั่นตลอดเ่ยนะคิดว่าได้ชิมไหมบอก ยังไม่ได้กินจากเถื่ออยู่วั่นซ้ำๆเถื่อแล้ววัน่ัผพากันกินด้วกับเของจรอยล่ขค้นอยู่คิดว่าเจ้าเลยซีไม่ได้ยังยังยังชนาก่อนจิกลองซีมเบิ่งผ่านอยู่บอกเลยอือก็สวัสดีงบประมาณกระลายเติบยุกเขาว่ากว่าเครื่องยังเฮาก็บบริมียังยากๆดิเดี๋ยวว่าน้ำรับแรกมันก็ต้องมีหมอเนาะหมอเป็ดเตี้ยวหมอ หมอแล้วก็พวกตัวเอกพวกซ้ำอย่างนี้แหละแม่นอืมพวกอันพวกโตพวกหยังยังว่าคําว่าเฮานั่นยังให้อ่าดุงช้างเราซื้อใม่ซื้อหยังมาจากคงเอยเฮ็ดเฮาก็มันบ่นั่นปานดเนาะเฮาตอกโตมแบบนั่งยาวๆหั่นนะนั่งเฮ็ดโตมานั่งต้องรู้ได้ก็เป็นแม่คน้องวีเย

ตโจยำไผยยำนาอีจังหน่อยบัดอ่าผลตกดุดุนี่ก็ห่วยไปปลูกก้าปลูกยางเน้ไผ่กันเลยเออยำนี่ทั้งนาแล้วออกไปการเขียนเมื่อคืนน,น,นี่เพิ่นไถ่ไถ่หุ่นนาอนี่เพราถ่ายหุ่นตะก้า,อกาเออแสดงว่ามีคนเดิ่บ้านกล้ามีอย่างน้ำเน้ยใช่ไม่นอยู่บ้านเฮาเพิ่นลุ้มเลยนะอืมนนอืมอืมน,นำ้ำอืม พี่น้องเนาะจากขายเฟอร์แต่ว่ายังโมโหจักสูตรยังโมโหจักวิธีมีแต่ต้องไปเฮียนเยนบิงสูตรแล้วกอ่าเบิงว่าในการขายเฟอร์นี่มันมีอย่างเนาะเพราะว่าเฮาสีล่เบิงนั่นนั่นนี่มันกะบ่จักธนาพี่น้องสิ่งของของมือนี่มันราคามบวคงที่บอย่ง่ายใช่ไหมว่าเฟอร์นี่เรารับเลขนี่ถ้าเฮาซื้อพวกอันพวกน้ำซอสน้ำมันนั่นมันกะ นำรับเลขเขาสีได้ลงคลื่ลายเนีบ้ดน,นี้นบัดมือต่อไปกับพวกนี้มันสีโบเบิร์ตเด็ดอ่าเขาสื่อแต่พวกเป็นเช่นบอนเป็นลูกซีนบบเป็นเนื้อบอเนาะนอ่าเป็นพักแหเน่พักก็ชิเรียเก็บได้แต่สองมืออย่างสูงชุดกับลายมือมัอมอนกระเปื่อยดับเลขเขาก็ต้องมีตู้เย็นนี่แก่อนเ,อเก็บผักเก็บซีนไว้สาคัญลูกิีนเด้มาหลดมูมากินลูกสีนเน่ามูกับอยากเข่าได้เนาะ สีน์หมอนั่นมันก็หม mm ูกรบเบียา์เข่าแล้วเขาต้องเล็ดคืลื้อแน่แบบทำโสรทำสูตรน้ำกระเจ้าเนาะเวลาไปหั่นแม่แม่อะต้องเงินนับรับแรกก็มีหมอนี่แหละหมอก๋วยเตี๋ยวนาคาซื้อถ้วยถ้วยแบบไรถ้วยเปิ้ลใส่เผลอถ้วยอันอ่ากะไก่อันนี้โตถ้วยหินน่ะมันมันสีบ่ห่อนเนาะแม่มันสีบ่ห่อนได้ถ้วยหินขายเผลอไปนำขายน้ำปั่นไปนำเป็นกระสีอันนั้นอีก เออเอาพี่น้องเนาะยังยังประจัดสูตรแต่ว่าแค่ความคิดเดี๋ยวับความคิดเดี๋ยวควบหวังเนาะความคิดเดี๋ยวกับความหวังพี่น้องเลยเพราะว่าเฮาไม้ยังห้องเพลงไปนำ้ำมาหนีิฮะบม่งม่วงอ๋อแล้วบานบม่งม่วงลายขนาดอยู่ใส่กะบินี่เนาะพี่น้องนมงานม มีแต่ว่าอ่ามีผู้ใหญ่ให้งบมาอ่าก้อนนึงห่งจัดจิฟอบปฟอโดยว่าเนี่ยใดก็มีแต่ว่าชุมเจ้าแหละไปซื้ออเครื่องคค้ออง,งจัดแจงเองเด้อหาวิธีเองเด้อเหตุเองอาาหวิธีเหตุเองว่าว่ามันสีได้ยังหรือว่ามันสีได้ยังทำไรนะเพราะว่าไอ้กับพวกจักคือกันได้ขายเผอมันมีอยังแน่ <c oughs> เห็นแต่ก็จ้าขายอ่าาสสุเมนเมน จะต้องศึกษาเบื้งองคือว่าที่อลองขายน้ำปั่นไปนำ้ำหรือว่าในอไรก็จงคอยว่ากันไปอัปเดตไปเรื่อยๆพี่น้อง,งว่ามันสิพอบอถามว่ามีผู้ใหญ่เพื่อนมองเห็นหรือว่าเพื่อนอยากทามันโมพอเพือ่อนอยากเพิ่มเติมหรือว่าเพื่อนอยากเติมให,ให้เพื่อเป็นการลงทุนสนับสนุนเฮาหูาจักเหตดเวียกเห็ุงานทำมาหากินเนาะในอะไรมันสิเป็นครอบเป็นครัว เนี่ยอะไรมันสีก้าวหน้าฮะนะมีแต่เสิบหกตัวเองเนอะคือไอ้เคยถามมาเนี่แบบว่าถ้าเพิ่นให้เงินมาก้อนหนึ่งเนาะในว่าเห็ดอะใดเงินก้อนนั่นเนมันสีลายขึ้นกว่าเก่าโมเมนต์ว่ามันสีหน่อยลงกว่าเก่าเลยโบได้เลยอ่ะมันสีนั่นได้พี่น้องไงเนาะมันสีอันเปลี่ยนโผล่ฮนะมีแต่ว่าลองเห็ดเบิ้งไล่โบได้ก็ต้องลงอันนี้ก็เป็นยามที่สุดนะเนาะไล่โบได้ก็ต้องลองนะเนี่อันนี้สมมติว่าเตาเพิ่นให้เงินไปแล้วบัด โอ้ย่านลุบเลยย่านนั่นเดมโบเมนโบก้าโบได้เฮาต้องเฮ็ดเฮาต้องเฮ็ดเห็นแล้นะเบอร์ตอมีการลุบแมนหรือว่าได้แมนก่อนสิประสบผลสำเร็จเนี่ยอย่างการเบอร์ตอมมีลุบมีลุกแค่แหละเลยต้องอันต้องเบิ่งเนาะต้องสู่ดองเบิ่งว่ามันสิเป็นแน่ใดทุกสิ่งทุกอย่างกันเฮาโบก้ากับโบได้แมนมันต้องก้าใครหรอกอันนี้เฮาค่าขายแบบนี้เนี่ยมันสิใครกว่าเจ้าไปนั่งอยู่ตลาดเลย นั่งอยู่ตาดนี่ใายเคยเป็นพ่อค้ามาก่อนนี่ต้องในเอิ้นคนไหมม่นเนาะคนยางพันนี่เม่นเอิ้อนนวลชื่อยังซอยบบชื่อยังซอยบบจนข้อแห่งคุณนายรังเทือกเบิดมือเบิดเบิ้ลห้อมมาได้ขายนั่งเดียวเบื้องหน้ากันได้กับเมียอันนี้มันขึ้นอยู่กับฝีมือเฮาจนเจ๊งง่ายนะเจ๊งมาก่อนเคยเคยผ่านมาก่อนเม่นเมนเมนเคยผ่านมาก่อนต้องนั่นนี่ก็ลองเบิ้งบ่ลองกับบุหู ก๋วยเคือนใกล้ไทางอยู่ได้ในหมู่บ้านนี่กะบโกมันนี่ทำอยากกินเฟอกระพุตรงไปบ้านนั่นพูกบุมี่ในมู่บ้านเมนบุมีบุมีบ้านชมเจ้านี่บุมีแล้วก็ทำอยากไก่ทางนี่กับเมนผู้ห้านตัดผมพูกไก่เดือดเงินซานทำมุกติดเข็มทางแนี่นี่แต่ว่าลองอ่าอายจะเอาเงินตีปุ้ยใหญ่เป็นมออให้่เลยสมเจ้าลองไปซื้อเบิษงซื้อเบิษงเครื่องว่ามันชี้ได้ยังได้ยังได้ยังแน่เนาะแม่นจังคอยบริหารไปว่า มันทีได้ชำไหนเพราะเอากระบุบ่ได้ได้เพิ่นกระทำโย่่วะอ่างบประมาณเท่านั้นเท่านี้มันทีพอโบชำนั้นชำนี้ะนะแต่อ้ายก็ให้ยคำโตเพิ่นบ่ได้อ่าก็มีแต่ว่าชำนี้ไปกไ่อนแห็ดพังเบิงหรือว่าจะม,มีผู้อื่นอยากจะเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็เฮากับกบัได้อันนั้นสาม,มารถ<อ>นะเคยกันว่าต้องเบิดเท่าใดเท่าใดนะ <laughs> มีแต่ว่าไปซื้อไปซื้อมังกอนว่ามันขาดเหลยอยืออีหยังกะ เบิ่งในหันแล้วมบุพอพยังได้เนาะต้องลองเบิ่งเนาะ mm hmm. เป็นไะไรน้องวีดีใจอยู่บ่ได้สิได้อันลองเฮ็ดลองเบิง่งด mm ีใ hmm. จดีใจอยู่เนาะ mm hmm. อะ่คือว่าขายเครื่องเจ้าขายยังเถื่ตาเจ้าขายเครื่องอันไใดดิขายยังขายของใดขายเสื้อบ่เออไปสร้างเสื้อน้องก็เจ้าบ่แม่นออขายเสื้อขายชุก mm hmm. เพิ่นก็ได้ขายยี่ใดเลยเออเอาก็ mm hmm. okay. เห็ดเชิมไปน้ำเนาะเห็ดลายๆทางเนี่ยมันจังสิมีเงินเข่าหาเฮ้าฮะนะอ่ที่ว่าเขามีรายจ่ายออกอะเขาก็มีรายได้เขามามันก็นนดี<บ>ได้เนาะอ่าเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นต้องการคนที่ว่าขายยานันหรือว่าทำมาหากินพากันสั่งเนื้อสั่งตัวเนาะ,นะอเราต้องหูจากเห็ดหูจักหากินเอางไเนาะเดี๋ยววันนั้นสิมอบเงินที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นเอาให้ก่อน ทีน่น้อยที่ได้ก็มีแต่เขบวชงไปผิดจารณาเบิ้งว่ามันสีอรร่าาำไรสิพ่อบบพ่อก็ต้องไปซื้อเบิ้งเนอวบชงเนาะได้ไปซื้อบางก้อนนะว่าเฮากะบู้จักราคามันมดเมนเมนได้ถ้าได้ต้องไปซื้อบางก้อนพี่น้องกัอนองลองเบ้างบาลองบะฮู้มต้องกล้าได้บันเด้อต้องกล้าได้ นอเงัยเนาะฮะโอ้ฝนฮึงฮึ่งมานานพี่น้องเนาะฮะโอ้บ่ชงเล่จับเงินหลที่นี่อยู่บนไหนบ่เคยยังเสือะไยฮะบ่เคยเนาะเพี่น้องเลยเด้อ อ่ะจับจับน้ำกันจับน้ำกันเ,เด๋ยวสีใต้หุบหนิพี่น้องไงเนาะมาอุดหนุนเอ้อพี่น้องแถวนนิเนาะโอเคโอเคอ่ะเอเอ,เอลองเบิงเนาะสูบไปรองเบิงแน่ถามว่อาอ่าขาดเดือยยังหรือว่าบุพเพยังเขาจังแจ้งออกในคลิปอีเพราะว่าการระบุสิ่งของหรือว่าเข้าสีนั่นนะคำว่ามันบุพเพเด็กๆหน่อยเขากะจกเงินเขา,าทีนั่นก็เติมกัน,นเนาะอ่าพี่น้องไงเนาะนี่แต่ว่า ให้น้องทั้งสองขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ยยใจดีเนะาะจากฝั่งไทยพุ่นแหละพี่น้องเนาะนที่เพิ่นเมตตาช่าวยเดือเขามา,ากับผูเพิ่นสร้างบ้านสร้างเพือนอันของน้องจ้อยนี่แหละเพิ่นก็เห็นความขยันของบ่าวทรงแน่เนาะเห,นเห็นเวี่องเห็นงานมองเห็นเพิ่นก็อยากจะช่วยในในด้านนี้ในด้านค้าขายนี่น้องเบิง่งที่ได้ชำได้ก็ เดี๋ยวจังคอยว่ากันดีมีแต่ว่าสู้เด้อแับนี้เด้อลองเฮ็ดเด้ออ่าขอบคุณขอบคุณเพื่อนขอบคุณขอบคุณทั้งภรกผู้ใหญ่เนาะที่เปิดโอกาสให้ทางบ่าวทรงกับน้องวีได้ลงมือเฮ็ดไม่ใช่เป็นจังได้กาทางบ่าวทรงกับน้องวีกับชีเฮ็ดชุดความสามารถถูกไหมได้การขอบคุณขอบคุณทาั้งภรรคคุณยาย่นาะให้อยู่ดีมีแห้งเก็บไหวได้คลมไข่ไหวมีปัดคณะชิงใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ทางปุญญ้ใหญ่ให้ลูกมาทำนี้ก็ขอให้ไปขึ้นให้แม่รอยเท่าพันเท่าเด้อซา่าใช่ถูกเนาะ,ะมีใจแห้งเนาะบกชงเนาะไจะเท่าอย่างเดียโอเคโอเคอมีแต่ว่าลองเบิงสูบไปลองเบิงโดยกัสิประมาณนี้ได้พี่น้องไงเนาะมีแต่ว่านอนกับน้องๆเพิ่นสิหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานโตป้ามือเฮือนบ่แม่นเพิ่นเมือตากษาเออมีเรื่องอย่างลมกับเราอยู่ จังหน่อยจังใหเ้เพิ่อนเมือม่อเมื่อสนเอาเรามาก็ได้เด้อเนยอ่าจังได้แบบประมาณนี้แหละพี่น,อน,น,อน้องเนาะอ่าสบายดีสบายดียดอ่าพี่น้องนเนะาะมาหน้เนาะในคลิปนี้นลองเบิ่งพี่น้องเนาะบาร์จะได้กินนั่นก๋วยเตี๋ยวพีมือเพิ่นบ่เนาะพี่น้องเนาะแ่ะเบเพิ่นลเชดไลบ่บ่อ่าต้องติดตามต่อไปพี่น้องเนาะคลิปนี้แก่ลำลาไปก่อนขอบบุญขอบคุณอ่าเอื้อยเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าให้บ่รเวียงเป็นสะพานบุญในอ่าร้านนี้ ก็คุยกันแต่ล้นเนี่พี่น้องแต่ว่ายังบ่มีโอกาสเทือ่เพียงเนาะกับมื้อนี้ก็สิได้ขอจบคลิปลงไว้ก่อนอ่าขอให้ยืนอยู่ดีไม่แห้งเนาะปัะจจุบันโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทาั้งปวงแต่ว่าทําภารกิจหลายก็ขอให้จเจริญรุ่งเรืองในหน้นนาที่การงานเดอน้อเนาะอ่าคลิปนี้ก็ล่ําลาไปก่อนแล้วพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเบื้องสุ่คนพี่น้องเนาะขอกล่าวคําว่าสบายดีสบายดีเบื้องสุส่คขขนเด้อเนาะ,นะ